สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กจะมารีวิวว่า เรือของน้าเล็กเนี่ย ที่ทำไว้เนี่ย น้าเล็กเคยพายลงไปแล้ว เคยไปจิบกาแฟแล้ว แต่วันนี้จะเอากล้องลงไปด้วย ดูจะปลอดภัยหรือเปล่า กล้องจะรอดไหม เดี๋ยวไปดูกันว่ากล้องจะตกน้ำหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูว่า น้าเล็กจะ ลองพิสูจน์ดูนะไป อ่ะมาดูเรือกันดูเบื้องต้นว่าน้าเล็ก ยึดแบบไหนเนี่ย มันมีเหล็กฉากก็สามารถที่จะเอามายึด นะแผ่นนี้ให้นิ่งนะเนี่ย ล็อกนิ่ง แกลลอนนะที่เคยโยกไปโยกมาเนี่ย ก็ล็อกด้วยแผ่น อันนี้เก็บมา <laughs> ก็เป็นน่าจะเป็นไอ้ที่ ปูพื้นยางนะนะพื้นยาง ตัวนี้กล่องเปล่าก็เอามาใส่ล็อกไว้เป็นที่วางกล้องหรือว่าวางกาแฟ เนี่ย แต่ว่าก็ยังยึดด้วยลวดอยู่เนี่ย ต้องคอยหาอุปกรณ์เสริมไปเรื่อยๆอาจจะเป็นเก้าอี้นั่งก็ได้นะ เดี๋ยวมา ลุ้นกันนะว่า จะผ่านหรือไม่ผ่าน อ่ะเรือน้อยออกจากฝั่งยกไปก่อนเออ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะรอดไม่รอดนะ อ่า น้าเล็กยกขาขึ้น อืม ก็ เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะพายออก ไป พื้นที่กว้างเลยนะ เนี่ยพาล่อง เป็นไงฮะบรรยากาศคลอง นี่ฮะ เรือพายชมคลองได้ เดี๋ยวจะไปข้างหน้าว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนลองดู นะฮะ สองฝั่งคลอง สบายแล้วมีที่วางกล้อง อ้าวนี่แหละนั่นก็มาอยู่ที่เนี่ยบนเรือแล้วเนี่ยอยู่กลางน้ำนะเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ นี่ฮะบรรยากาศแบบสบายๆอยู่กลางคลองนะ เดี๋ยว ปั่นเรือหมุนหน่อยหมันหมุนเรือนิดนึง อืมฮะ นี่ฮะ บรรยากาศแบบนี้ เนี่ยมาดูฝั่งนี้ เราไม่เคยมา เนี่ยพายเรือมือเดียวนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย พายเรือมือเดียว โอ้ต่อไปต้องทำคันโยกแล้วนะโยกซ้ายโยกขวาได้ อืม นี่ฮะ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้ สุดยอดฮะ นี่ฮะน้าเล็กนั่งบนเรือนะ ชมธรรมชาติ นะอยู่กลางคลอง นู่นฮะสะพาน เห็นไหม บรรยากาศดีฮะ น้ำเราก็จะเหมือน แม่น้ำอเมซอนนะไม่รู้ว่าข้างล่างคืออะไรบ้าง นะชะโดยักษ์หรือว่าเจ้าตัวเฮ่นะหรืออาจจะเป็นตะเข้ด้วยก็ได้ <laughs> ไม่แน่ใจนะ อืม เดี๋ยวเราพายต่อไปที่ฝั่งของสะพานนะ ไปชมสวนเทพมิตร ไปชมสวนที่ น้าเล็กเคย แขวนต้นไม้ไว้ นะฮะฝั่งสะพาน นี่นะข้างหน้าก็มีเจ้าตัวเงินตัวทองลอยอยู่นะ นี่ฮะแล้วก็จะมี ขวดพลาสติกนะนี่ ก็สามารถที่จะ เก็บได้นะ เก็บขวดขวดพลาสติกไว้ เป็นขยะเก็บขยะได้นะพายเรือเก็บขยะได้ อะไรที่ลอยอยู่ในน้ำเราก็สามารถที่จะ โอ้โหพี่น้องดูไอ้ข้างหน้าดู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 มันดูมัน ดูมันทะเลาะกัน เฮ้ยอย่ามาวุ่นทางนี้นะเว้ย ดูเฉยๆนะอย่าซ่า โน่นโน่นโน่น อ่ะไปปล่อยมันไป เราจะ พายให้ถึงสะพานนะ แล้วเราก็กลับ เดี๋ยวจะพายลอดสะพาน นะ เป็นไงเทพมา ฮะ เช่าเช่าได้ได้ เนี่ย เนี่ย โอ้โห น้องๆโอ้โหนี่ลอดสะพานแล้วพี่น้อง นี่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  นี่น้าเล็กมาลอดสะพานละ โอ้มาชมบรรยากาศ ท้องทุ่งกว้างโอ้ยไม่ใช่ <laughs> ท้อง คลองกว้างๆนะนู่นฮะข้างหน้าก็จะมีเจ้าตัวเงินตัวทอง รออยู่
พามาดูตัวเทพตายด้วยนะ
ไหน มีตัวเฮตายด้วยเหรอ โอ้โหนี่ฮะมีขยะขยะแล้วพายเรือเก็บขยะได้ด้วยนี่ฮะ นี่ โอ้ นี่ โอ้เป็นประโยชน์เลย นี่ฮะ มีขยะ จะนาเล็กจะเหวี่ยงขึ้นข้างบน โอ้ โอ้เหวี่ยงขึ้นบน อากาวเอ้ยลงเรือไหม ชวนเด็กๆลงเรือ โอ้โหน้าเล็กพายมาไกลนะเนี่ย เก็บบรรยากาศก่อนเก็บบรรยากาศก่อนโอ้นู่นฮะบรรยากาศสะพานน้าเล็กลอดมาแล้วเนาะดูเทพมิตร ยืน ฟัง อะไร ดู ทีวีดูข่าวของเทพมิตรไปเรื่อยนะเนี่ย บรรยากาศแบบนี้มันสุดยอดเลยฮะ เนี่ยได้ออกกำลังกายแขนมั่งนะ โดยการพายเรือนะบรรยากาศแบบนี้ เนี่ย เนี่ย โดยรอบเนี่ย เรามีโอกาสมาอยู่ข้างล่างบ้างนะ ดูคลองแห่งโน้นเดี๋ยว ปัดหัวเรือสักนิดหนึ่ง เนี่ย ปัดหัวเรือโน้นเราไปดูปากคลองเรา โอ้วันนี้คงไม่ไปขนาดนั้นละวันนี้พิสูจน์แค่นี้นะ เรามาถึงว่าเราสามารถที่จะ ลอด อ่าตรงนี้ได้นะลอดสะพานได้สบายๆ นะพายได้เนี่ย อ่ะก็ เดี๋ยวพายกลับ ไป อยากให้ตรงก็ซ้ายทีขวาทีนะ เนี่ยฮะพายแบบซ้ายทีขวาทีเรือก็จะ พุ่งไปหน้าค่อนข้างเร็ว นะ วันนี้ก็ถือว่า ได้รีวิวนะ พายเรือแล้วก็เอากล้องลง อ่านี่แหละ ความฟินของเรานะความสุขของเรา มันบอกใครไม่ได้ว่ามีความสุข เท่าไหร่ กี่กิโลกรัมมันเป็นบอกกันไม่ได้ นะ อ่ะ อ่ามาถึงฝั่งเราแล้ว ครับพี่น้องในที่สุดนั่นเลยก็ พายเรือนะแล้วก็วางกล้องนะ สามารถที่จะใช้กล้องบันทึกหน้าเรือไปเรื่อยๆได้นะแล้วก็ไปถ่ายกลางน้ำอะไรได้ นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งของน้าเล็กแล้วนะไปทีละขั้นทีละตอนนะ ทีนี้พอเราพายไกลๆมันก็จะรู้สึกว่าเมื่อยเมื่อยขาที่ต้องนั่งเหยียดเมื่อยหลังที่ต้องนั่งแบบ อ่าไม่มีที่พนักพิงหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวต่อไปน้าเล็กก็จะเติมเรื่อยๆเดี๋ยวคอยดูกันว่า จะเป็นยังไง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ